มาดูบอสตัวแรกของซีซั่นสองนะครับ ตอนนี้อีก สามสิบ วิจะเปิดประตูทุกคนมารอที่นี่ละ ที่ต้องรีบเข้าให้เร็วที่สุดเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราเข้าช้า กิลอื่นเขาจะเข้าก่อนแล้วเขาตีก่อน แล้วถ้าเขาได้ตี Elite ก่อนเนี่ย เขาจะได้ skin ไป ซึ่ง อันนี้มันเป็นหน้าตาของกิลนะครับ เพราะว่าถึงบางที เราอาจจะ ชนะเขาแต่ว่าเขาอาจจะมาชนะเราด้วย การแย่งเราตีแย่ง skin เราได้ สิบวิ โอเค วิธีที่ผมทำเมื่อกี้คือลากไปก่อนเลย เนี่ย สามสิบแปดคน ไม่รอครบสี่สิบคนด้วยนะ ไม่หลบด้วย ยิงมา อยากยิง อยากตบตบมา ถึกกว่าที่คิดนะครับ เดี๋ยวดูว่าถ้ามีใครเด้งก่อนเนี่ยแปลว่าเราทำพลาดแล้ว ลบป่ะคนนี้จะลบป่ะ ลบ อ่า โอเค ถ้าหลบได้หมดมีไม่จะชน อันนี้ไม่ไม่หลบนะครับ เลือกไม่หลบกัน ทำ damage ได้น้อยมากเลย อายเขาจัง ไม่กล้าไปดูที่อื่นว่าเขาใช้เวลาเขาตีใกล้เสร็จกันนะครับ แต่เนี่ยเราพลาดไปนิดนึงคือไม่รอให้ถึงสี่สิบคนก่อนแล้วก็เริ่มเลย จะตายแล้วจะตายแล้ว อย่าแซงนะคนอื่นอย่าแซงนะ หมื่นหก เก้าพัน สามพัน จบ ต้องแข่งกัน Purify ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ายัง Purify ไม่เสร็จเนี่ย มันก็ยังไม่ขึ้นเวลาให้ ดูตรงนี้ ยังไม่มีใครตี อ๋อ นี่ เอ ดับเบิลยู กำลังจะตีนะครับ Ranking เนี่ยยังไม่มี ยังไม่มีใครตีเสร็จนะครับ ของเราอีก
Humankind must protect itself.
หนึ่ง นาทีสิบสี่วิ ลุ้นว่าภายในหนึ่งนาทีสิบวิเนี่ยจะมีใครมาแซงเราหรือเปล่า
I have to keep going. Do we have a battle report?
ลุ้นไปหนึ่งนาที อ้าว เราช้ากว่า ที ดี บี นะครับ ยี่สิบวิ ดูซิเขาจะแซงเราเปล่า โดนแซงแล้วนะครับ สิบห้าวิ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นแค่ ยังไม่ได้ skin นะครับ
We will fight side by side once more.
ไอเรื่องแข่ง skin เนี่ยเดี๋ยวไปแข่งกันตอน Elite เดี๋ยวตอน Elite เนี่ย น่าจะต้องหาทางตีให้เร็วกว่านี้ ไปดูซิว่าต่างกันกี่วินาที ไม่ขึ้นวินาที แต่มีสามกิลที่ได้เวลาเท่ากันคือ สิบจุดสี่แปด โอเค ตอนนี้ก็คงทะเลาะกันอยู่นิดนึง <laughs> ด่า ด่ากันว่าทำไมช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ได้หมีกันทั่วหน้า นี่จะกลับมาตีหมีขั้นสูงแล้วนะครับ ซึ่งหมีขั้นสูงเนี่ยเป็นบอสตัวแรกของ ซีซั่นสองนะครับ แต่ว่าหมีตัวนี้เนี่ยมีท่าพิเศษคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกนะนะ อันนี้ไม่เขียน อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยต้องตีโดยกายภาพเท่านั้น ก็ต้องใช้ธนูนะครับ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยต้องใช้เวทเท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้น ถ้ากลับกันมันจะไม่เข้านะครับ แล้วไอ้ที่ไม่เข้าเนี่ย ไม่รู้จะไปบวก เอช พี ให้มันด้วยหรือเปล่า ก็ มีเวลาอีก สอง นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดูว่าเราจะเข้าทันไหม เพราะว่าทุกคนเนี่ย แย่งกันเข้ามาก แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ย เอา ที ห้า เข้าก่อนนะ แล้วคนอื่นค่อยเข้าตาม แต่เราก็จะเนียนๆเข้าไปนะครับ เพราะเราอยากได้ อยากได้อะไรเขาเรียกอะไร อยากได้ skin อยากได้กรอบหมี อีกกี่นาที หนึ่งนาทีนะครับ ก่อนที่จะตีบอสเนี่ย เขาบอกให้ไป scout ก่อน scout scout หาบ้านคนอื่นนะครับ หาฟาร์มคนอื่น แล้วก็ลากตัวฟาร์มเรา ลากตัวฟาร์มเราเข้าไป แล้วก็กดโอเค scout
Your spirit is dreams are
แล้วก็กลับมา เราก็จะได้ buff scout นะครับ
Ah, one day we'll use machines for peace, not war.
หนึ่ง นาที เดิน
The sooner it's done, the sooner we're home. It's too windy for a safe shot here.
ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า เขาไม่ให้เข้า ถ้าเข้าไปเดี๋ยวมันก็เด้งออกมาใหม่ สิบสามวิ หนึ่ง ปึ๊บ เราต้องเนียนเข้าไปก่อนไหม ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า เขายังไม่เปิด
Coordinates received.
เปิดแล้ว อีลิทแล้ว
Calibrating steering for new location.
เข้าไปแต่หลบๆนะครับ อย่าไปแสดงตัวมาก เมื่อเช้ามันลงมาตีข้างล่างใช่ไหม
Coordinates received.
โอเค ไม่ต้องเดินแล้ว ยิงเลย ยิงเลย
Last thing you ever see.
เนี่ยอันเนี้ยต้องแข่งกันเข้า เพราะว่าเราอยากทำเวลาให้เร็วที่สุด ครั้งนี้น่าจะเร็วแล้ว ตอนเช้าไม่เร็ว เพราะ ที ห้า เราไม่ค่อยมากันนะครับ ยังไงเราทำ damage น้อยแล้ว ดู damage ชาวบ้านเขากัน โชคดีไม่วิ่งมาหาเรา เดินไปสิเดินไปเดินไป อืม อย่าลืมนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเราจะตีมันไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวตอนถ้ามันวิ่งกลับมาตรงกลางเนี่ยเราต้องหลบ เตรียมหลบไว้เลยดีกว่า ครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค ไม่ใช่เราที่โดน ชิบหาย โอเค ไม่โดน
Bones will be the last thing you ever see.
ตอนเหลือแสนห้าสุดท้ายนะครับ จะเป็นเวทที่ต้องยิง เนี่ย อันเนี้ยคือมีเวทโจมตีมันอยู่ป่ะ มันถึงเลือดขึ้น แสนห้าสุดท้ายเราต้องหยุดโจมตีมันนะ มันก็ไม่ได้เลือดขึ้นนะ ถ้ามันเลือดขึ้นเดี๋ยวต้องหยุดโจมตี เนี่ยตอนนี้ไม่เข้าแล้ว ตีไม่เข้าแล้วนะครับ อิมมิวแล้ว หลบไปไกลๆเลย เพราะไงเราตีก็ไม่เข้าแล้ว แต่ไปยิงใกล้ๆก่อน พอมันตายปุ๊บจะได้ เข้าไป Purify มันเลย เมจน้อยยังเลย โอ้เลือดบวกใหญ่เลยเว้ย มันเลือดบวกเยอะอะ เนาะแพ้แล้ว ไม่ชนะนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตีหมี ขั้นสูงนะครับ เป็นเลเวลหนึ่งบอสเลเวลหนึ่งของซีซั่นสอง ซึ่งหมีตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของมันเนี่ย มันจะ โดนทำ damage ด้วยกายภาพเท่านั้น ทำให้ ที่เป็นเวทเนี่ยตีมันไม่เข้าใน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรก พอมันเหลือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอ่ะ มันจะกลาย เราจะกลาย มันจะสลับกัน มันจะกลายเป็น กายภาพเนี่ยทำ damage ไม่ได้ แต่คนที่ทำ damage ได้คือพวกเวทนะครับ รอบแรกที่เราลองกันเนี่ย เอาธนู สามสิบ เวท สิบ คน แล้วแพ้ เพราะว่าตีมันไม่ลง นะครับ ตอนนี้เลยเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ แล้ว เดี๋ยวลองดู แล้วก็มีการคัด คัดมากขึ้นก็คือเวทอะเอาเกินกับเกินแสนเท่านั้นนะครับ โชคดีผมมีเวท คือแสนสามพันพอดีเป๊ะเลย ก็เลยได้เล่นได้อยู่ต่อนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องไปส่อง ไปส่องชาวบ้านด้วย สเกลหน่อย
I, uh, oh, hold on. Let me adjust the steering.
อันนี้เป็นการลองครั้งที่สองของเรานะครับ ซึ่งอีกกิลด์หนึ่งที่ชนะเราตอนตีธรรมดาใช่ไหมเขาชนะเราประมาณครึ่งวิครึ่งนาที เขาก็รอบแรกก็ไม่ผ่านเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูรอบสองเราจะผ่านไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกคือเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยไม่ต้องไปตีมันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรายิงไปเนี่ยมันก็เลือดไม่ลดอยู่ดี แต่ก็ยิงไปเถอะ ยิงเก็บ ยิงเก็บอันนี้ไว้ เนี่ยยิงเวทไม่เข้าเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรก หลักๆคือต้องหลบให้ได้ หมีมันจะมีท่าคือพอมันวิ่งมาตรงกลางเนี่ย มันจะทุบให้ทุกคนกระจายไปอยู่รอบนอกใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะพุ่งใส่ เราก็ต้องหลบ รอบแรกพุ่งหนึ่งครั้ง อ่า โชคดีไม่ได้มาทางนี้ ถ้าพวกนี้หลบได้ทุกคนเนี่ย หมีมันจะงงอยู่ตรงนี้ อ่า ครั้งนี้หลบได้ หมีมันงง รอบสองพุ่งหนึ่งครั้ง ชนกำแพงไม่งง รอบ แล้วก็ชน มันจะวิ่งมาหนึ่ง แล้วมาสอง ประมาณนี้ ถ้ารอบสองหลบได้หมดทุกคนมันก็จะงงนะครับ ครั้งที่แล้วเราไม่สามารถหลบได้ทำให้หมีมันงง เลือดลดได้ไงวะมันก็จะช้ากว่ารอบที่แล้วหน่อยเพราะว่าครั้งนี้เราเมจเยอะนะครับ อยากไปเก็บหินฮิวจังเลย เตรียมหลบเลยเนี่ย ชิบหาย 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 เก็บฮิวดีกว่า ไม่มีใครเก็บคิวเป็นเพื่อน เลื่อนรถได้ไง ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเริ่มทำ damage ปุ๊บกดเลย เกินละเข้าละเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายละครั้งที่แล้วเราไปตันตรงที่ประมาณเลือดประมาณแสนแสนหนึ่งแสนสองยิงเท่าไหร่แม่งก็ไม่ลด เนี่ยเขาบอกว่าไอคนที่เป็น archer เนี่ยธนูเนี่ยควรไปเก็บหินฮิวให้ให้เพื่อน แล้วพวกตอนเนี้ยไอ้ธนูอ่ะมันทำ damage ไม่ได้ใช่ไหมมันเนี่ยควรออกไปไกลๆเลย ออกไปข้างนอกเลย เพราะว่ายิ่งยิ่งถ้าคนน้อยอะครับ โอกาสที่โอกาสที่หมีมันจะพุ่งวิ่งชนคนเนี่ยมันเยอะขึ้น เนี่ยชนคน แล้วเดี๋ยวคนนั้นก็จะโดนโดนชาวบ้านประณามเพราะหมีไม่งงเมื่อกี้ แต่เราเรียกเราชนะละ แต่เดี๋ยวดูกันว่าจะชนะอีกชนะเร็วกว่าอีกฝั่งหนึ่งเปล่า น่าจะไม่ถึงแล้วมั้ง น่าจะไม่ถึงวิ่งมาตรงไกลอีกรอบแล้ว ดูสิจะใช้ skill อีกรอบทันไหมหายวิ่งมาทำไมวะโอเค ไม่ต้อง Purify แล้วครับ เย่ดูสิ ได้เป็นกิลแรกที่ได้หรือเปล่า อือหือ damage เกือบท้ายสุดเลย เนี่ยยังมากกว่าคนนี้หน่อยนึง กลับบ้านกลับบ้านได้แล้ว
Oh, hold on. I've got some adjustments to make.
Ranking นะครับ แพ้เขานะครับ เขาทำเร็วกว่าเรา เขาทำเสร็จตั้งแต่รอบแรก แต่เราได้กรอบเพราะว่าเราทำในในเวลา เขาชนะครั้งแรกคนแรก แต่เราชนะภายใน สี่นาทีห้าสิบ คนแรก เราเลยได้กรอบนะครับ เย่จบละคลิปนี้ ก็ไม่ทัน <laughs> โชคดีที่ได้กรอบมาปลอบใจ โอเค